สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ที่แฟนเอใชราซ้อมมากี่วันวก็ตั้งแต่เม,มื่อสักองวันต่อมก็ซ้อมอยู่ที่ที่อยู่ที่นครคที่เดิมมีใครเป็นผู้บอลซ้อมตอนนี้พี่ชะารามพี่ดำก็พวกพี่ๆตัวใหญ่เนี่ยใครเชิญเนาะตอนนี้เราอายุ20ป่ะสูสงเท่าไหร่นะ170่้อยน้ำหนักป,ปล่อยๆตอนนี้64สิี่หกสาโหมดสไตล์อะไรครับก็เพื่อวันนี้เลยต้องมาเจอกับบอกแก้วนะยังไม่เคยแตเข้อแน่นอนครั้งแรกเลยเนาะซึ่งสาเก่งก็แตเข้อยัง ศึกษาเขาเมื่อจะตายแข็งแรงวันนี้มาเจอปวดแก้ววางเกี่ยววางแผนดิวางแผนไงวันนี้ก็ทำสไตล์อ่ามีอะไรจะแก้ไขอุ้ยเขาไปดีเนาะล่าสุดเราต่อยไปที่อ่าล่าดันเนินวันนั้นต่อยกับใครยอดตีกันไปกี่เมื่วันนั้นแพ้แพ้แผคะแนนแพ้นอกไปโดนอะไรวันนั้นมันตีกันพอโหเจ้าหัวกาดตกใช่ไหมล่นเลยวันนั้นต่อยอูเวทร้อยร้อยสามสิตัวเวทเดิม วันนี้1034เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ไงแบบเกินเกินนิดหน่อยประมาณ100กว่าก็วิ่งผ่านเร็วแล้วร่างกายไปนี่กี่เปอร์เซ็นต์เต็ม100สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อหมายแจ้งเกิดเอาชัยชนะนะคุมมากี่กิโลซ้อมมาได้ไม่ได้คุมอะไรปล่อยมือเลยต่อยมือไทยมาทั้งหมด70คนจังหวัดนครศรีธรรมราชฝากเชิญชวนแฟนคลับเราไหนอ่ะชวนไปกำลังใจผมนะผมจะทำอะไรเต็มเต็มอ่าวันนี้คู่รองจองฮะขอโชคดีครับ